สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูติ๊กอีกแล้วนะคะ วันนี้วันศุกร์แล้วนะคะ ก็จะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับผลไม้แสนอร่อยเหมือนเดิมเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ ไม่ได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะมากมาย แต่ว่าจะให้เด็กๆนะคะ บอกเกี่ยวกับผลไม้ที่เด็กๆชอบนะคะ อย่างครูติ๊กนะคะ ชอบผลไม้ ทุเรียนนะครูติ๊กชอบทุเรียนมากเลยเด็กๆคะเด็กๆมีผลไม้ที่ชอบอยู่ในใจหรือยังคะ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ชนิดไหนนะคะ เยอะแยะมากมายเลยครูติ๊กอยากรู้จังเลยว่าเด็กๆนะคะ ชอบผลไม้ชนิดไหนกันบ้าง แล้ววันนี้นะคะ คุณครูติ๊กมีเพลงนะคะ เกี่ยวกับผลไม้ที่หนูชอบครูติ๊กอยากรู้จังเลยค่ะว่า ในเพลงน่ะจะอาจจะมีผลไม้ที่เด็กๆชอบ เหมือนที่ในเพลงที่เขาบอกกันเลยนะคะ อยากรู้แล้วจังเลยค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะไปฟังเพลงหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
พืชผักผลไม้ นั้นมีมากมายหลายอย่าง หนูชอบกินอะไรบ้างไหนยกตัวอย่างให้ฟังสักหน่อย ผมชอบกินแตงโม ลูกโตโตหวานช่ำหนูชอบกินมะขามค่ะ รสชาติเปรี้ยวหวานอร่อยดี ผมชอบกินน้อยนากล้วยน้ำว้าและเชอรี่ มังคุดทุเรียนก็มี อร่อยดีและมีประโยชน์ พืชผักผลไม้ นั้นมีมากมายหลายอย่าง หนูชอบกินอะไรบ้างไหนยกตัวอย่างให้ฟังสักหน่อย ผมชอบกินแตงโม ลูกโตโตหวานช่ำหนูชอบกินมะขามค่ะ รสชาติเปรี้ยวหวานอร่อยดี ผมชอบกินน้อยนากล้วยน้ำว้าและเชอรี่ มังคุดทุเรียนก็มี อร่อยดีและมีประโยชน์
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับเพลงนะคะ ผลไม้ที่หนูชอบนะคะ หวังว่าเด็กๆจะสนุกแล้วก็มีความรู้เกี่ยวกับคลิปในวันนี้ด้วยนะคะ ก่อนจากกันคุณครูติ๊กนะคะ มีใบงานให้เด็กๆทำด้วยนะคะทำเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมนะคะ ระบายสีให้สวยๆเลยนะคะ แล้วก็วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะจะเป็นเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย